ความสัมพันธ์ระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับประเทศไทยและตระกูลชินวัตรนั้น เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและเป็นดราม่าการเมืองระหว่างประเทศที่เข้มข้นมากเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว เหมือนละครโรงใหญ่ที่มีนักแสดงมากหน้าหลายตา สามารถแบ่งความสัมพันธ์ได้เป็นสองส่วนหลักๆ คือความสัมพันธ์กับประเทศไทยโดยรวม และความสัมพันธ์ที่พิเศษมากๆกับตระกูลชินวัตร อันที่หนึ่งก่อน การกระทำต่อประเทศไทย ความสัมพันธ์แบบเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลฮุนเซนกับรัฐบาลไทยนั้นขึ้นขึ้นลงลง เหมือนรถไฟเหาะตีลังกาสลับไปมาระหว่างมิตรและศัตรู ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นรัฐบาลในประเทศไทย และสถานการณ์การเมืองภายในของกัมพูชาเป็นอย่างไร ก็มีช่วงที่ตึงเครียดและเป็นศัตรูกรณีปราสาทพระวิหาร นี่คือประเด็นคลาสสิกที่สมเด็จฮุนเซนมักจะนำมาใช้ปลุกกระแสชาตินิยมในกัมพูชาเสมอ ไฟที่ถูกจุดขึ้นมาทุกครั้งที่มีวิกฤต โดยเฉพาะในช่วงใกล้การเลือกตั้ง หรือเมื่อรัฐบาลของตนต้องการเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายใน วาทกรรมแข็งกร้าวฮุนเซนมักจะใช้วาจาที่รุนแรงและท้าทายรัฐบาลไทย โดยเฉพาะในสมัยรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากฝั่งชินวัตร เช่น รัฐบาลอภิสิทธิ์